Loading my bullets with my blood in the round. Yeah, she's a sweet six shooter. She knows how to get down into the kickback. When my heart is the ground, she said, "You think you're so tough, baby? Put your hands."
โอเคครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรเนี่ยซีด้วย
อ่าชื่อซีด้วยครับ
ซีด้วย
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ไม่เอาไม่เอาสวัสดีนะซีด้วยชื่อเล่นชื่อซีดีครับแต่ฉายาเพื่อนเรียกซีด้วย
ซีดีอ๋อชัยยามีอยู่แล้ว
นี่ชื่อซีดี
ไอ้ด้วยไอ้ด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยเขาชื่อซีดีว่ะ
ขอชื่อเฟี้ยวๆหน่อยพี่
ชื่อเฟี้ยวๆอ่ะซีดีงั้นเป็นซีเฉยๆแล้วกันอ่ะ
ไม่เฟี้ยว
เอาแล้วเอาอะไรดีอ่ะ
เอาซีดี
ซีดีมันคิดยากจริง
ซีดีมันสองพยางค์มันทำไม่ได้อ่ะ
เอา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 ซีอย่างเดียวได้พี่
ซีก็ได้นะ
อ่ะเอาซีดีนี่แหละซีดีล้านเท่า
ซีเด้าล้านทีโอ้โห
เออ
เฟี้ยวพอไหมวะ
เสียงหัวเราะกอบลินมาก
ถ้าทางชอบ
ถ้าทางไม่ชอบมาร้องไอ้ขนาดเนี้ย
แอดสีให้ผมหน่อย
ฮะ
เออพี่ผมมีคำถาม
ครับ
ค่ะ
อ่ะถามมาเลย
ผมว่า
พี่มีเทคนิคอะไรอะไรบ้างแบบเวลาเล่นเกมอังกฤษเงี้ยแล้วแปลแปลอะไรเงี้ย
อ๋อ
เทคนิคเหรอเอาโอเค step ง่ายๆหนึ่งเอาตัวเข้าไปอยู่ในเกม สองโฟกัสเรื่องไอ้เนี่ยซับไตเติล
อ่ะฮะ
เรื่องศัพท์ที่มันพูดสามก็ คิดอะไรในหัวก็พ่นแม่งออกมาเลย สาม step เท่านั้นเอง
เออพี่แล้วคลิปแรกของพี่นี่เป็นคลิปอะไรผมไม่รู้เลยอ่ะ
Dead Island ครับผม
พี่ cast ตอนไหนอ่ะ
โอ้ยกี่ปีแล้ววะ
โอ้โห
ปีสองพันสิบเอ็ดหรือสิบสองวะเออจำไม่
ปีสองพัน
พี่มันอยู่ใน channel พี่ปะ
ได้แล้วหลายปีแล้ว อยู่ใน channel ครับไปคุยดูเลยครับมีตอนหนึ่ง
อยู่ อยู่
Dead Island ภาคแรก
พี่เบย์พี่เบย์ชื่อจริงชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อธนกฤษทำไมเหรอ
เปล่าถามไม่เฉย
อ๋ออยากรู้ก็ไปดู Facebook ก็มีเขียนอยู่
เคพี่หมดละคำถามถามแค่นี้พี่
ครับโอเคขอบคุณครับซีด้วย
ครับฝันดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ไม่ถามอายุผมเหรอ
เออว่าลืมเลย
อ่ะอายุเท่าไหร่
งอนงอน
เพลินว่ะ เอ้ยไม่ไม่งอนไม่งอนโอ้โออายุเท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ดครับผมอันนี้ไม่นัดนะเรื่องจริง
จริงๆนะ
เออไม่ได้อายุเนาะ
เออสิบเจ็ดทั้งนั้นเลยว่ะ โอเคแล้วน้อง
เคไปแล้วพี่ของจริงบ๊ายบาย
โอเคของจริงไม่ปิ๊ง
บ๊ายบายค่ะ
ครับ หากท่านชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนคนอื่นดูด้วยนะครับ และฝากกดติดตามด้านล่างขวามือเลย โอเคครับผม ช้าก่อน ตอนนี้ CDuY Channel ได้มี Garena ไว้แล้ว ตามด้านล่างเลยนะครับ เอาไว้ฟังเพลงพูดคุยนอนเล่นกันนะครับ ได้มาเข้ามาได้ทุกวี่ทุกวันทุกวีทุกวัยนะฮะ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย